ก็เช้าวันนี้เป็นเช้าวันที่3เนาะที่เราอยู่กันที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ส่วนเช้านี้เนี่ยเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ก็ ที่แรกเลยก็คือ จะพามาเที่ยวที่ด่านพรมแดนเนาะจังหวัด ไม่ใช่สิ ด่านพรมแดนประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียเนาะแล้วก็ หลังจากที่ไปตรงด่านพรมแดนแล้วเนี่ยเราจะพาไป จุดชมวิว2แผ่นดินเนาะที่อยู่ข้างบนน่ะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไง แล้วก็ จะกลับลงมาหามื้อเช้ากินในตัวเมือง ก็ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยว จะเป็นยังไงจะพาไปเที่ยวไหนต่อหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวมาคอยติดตามกันดูแล้วกันเนาะไป นี่ไงโอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลยว่ะ
อ๋อนี่อ๋อ อ๋อนี่ไง
นี่ไง มันต้องเดินไปอีกไหมล่ะเออนี่มันฝั่งมาเล
นี่
สองแผ่นดิน
อ๋อนี่ไงที่เขาบอกนี่ไง
ผา
นี่ไงโอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลย
ผาเกเลียว
ไม่มีบันได
นี่ไงมีทางขึ้น
แต่เมื่อกี้ธงชาติเมื่อกี้สวยต้องไป
ไม่เราจะหาที่กลับรถอ๋อนี่ไง
และนี่เป็นจุดชมวิวนี่ใต้
นี่ไง
นี่ไง
เอ้า
นี่ไง
ร้านตรงนี้
มันปิดนี่ไงพูดถึงตรงนี้
อ๋อก็มีคนมาให้อ่ะ
ที่ต่อไปที่เราจะมาแวะก็คือวัดพุทธาวาส เป็นวัดประจำ เมืองเนาะ จะมาเดินดูว่าจะมีอะไรบ้าง เดินขึ้นกันอีกแล้ว ขอเดินรอบก่อน เดี๋ยวจะพาขึ้นไป ข้างบนเนาะ ดูบรรยากาศข้างบน ว่า สวยงามยังไง ข้างบนก็ จะมีภาพวาดพระธาตุต่างๆ เราก็ มา ไหว้สักการะพระบรมสารีริกธาตุเนาะ ที่เมืองเบตง ก็ จะมีแค่ ไม่กี่ที่มั้งตามที่ เดินถ่ายตัว องค์พระธาตุเนาะ จากข้างล่างที่เป็นรูปถ่าย ก็ ถ้าใครมาเที่ยวเบตงอ่ะแนะนำนะต้องมาให้ได้ มาไหว้พระ เสริมบุญกันได้นะที่เบตงเนี่ยถ้าเกิดว่ามากันแล้วก็ควรจะแวะมา เพราะฉะนั้นเนี่ย มาเที่ยวทั้งทีก็ มาถิ่นมาในเมืองเบตงก็ต้องมาไหว้ที่นี่เพราะว่า ท่านอยู่คู่บ้านคู่เมืองเบตงเนาะ ก็ หลังจากนี้เราจะไป ไหนกันต่อก็ มาคอยติดตามกันนะครับว่า เราจะไปไหนกันบ้าง ยังมีอีก ที่สองที่ที่เราจะไปโอเคมาติดตามกัน คน เรามี special เราจะพาเดินเข้า ดงตะเคียน ขนลุกขนคอลุกเลย ดู บรรยากาศร่มรื่นมาก นี่คือ ดงต้นตะเคียนนะครับ เหมาะแก่การมาเดินวิปัสสนา กรรมฐานมากเลย โอ้ ร่มรื่นร่มเย็น โอ้เป็นแนว แต่ถ้า เดินตอนกลางคืนก็น่าจะเย็นเยือก เพราะว่าเป็นต้นไม้เนาะ อย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่อง ที่มองไม่เห็นเอาบรรยากาศก็คือมันร่มรื่น ก็ หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะ เดินทางกลับบ้านที่ปัตตานีกันนะครับ ก็ จะแวะเที่ยวอีก สองสามที่ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เราต้องไปวัดช้างให้ เพราะว่า มาแล้วกลับบ้านทุกครั้ง ต้องไปไหว้หลวงปู่ทวดทุกครั้ง นะครับ ซึ่ง เราไม่ได้กลับมา3 ปีแล้ว เราต้องเป็นคนเสียสละ เพราะว่าเราเป็นคนขับรถเนาะ ก็ให้แม่ให้น้า แล้วก็ รออยู่ข้างล่าง จะไม่ต้องเดินขึ้นมา ให้เหนื่อย แต่ คน เหนื่อย หอบ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้ว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพา เพื่อนมาเที่ยวกัน นัดคิวล่วงหน้าได้นะครับเดี๋ยวจะเป็นไกด์พาเที่ยว แค่นี้ก่อนเดี๋ยวขอขับรถก่อนนะครับ เมื่อกี้ แวะส่ง ขาช็อปลงไปที่ตลาด เพราะมันไม่มีที่จอด ก็เลยต้องมาหาที่จอดเราก็เลย ไหนๆก็ไม่มีที่จอดแล้ว ก็เลยจะไปเติมน้ำมันก่อนขากลับเนาะความจริงมันก็มีอยู่ครึ่งถังอ่ะมันก็ พออยู่แหละ แต่ว่าเอาความสบายใจในการขับรถ ก็ เติมเต็มถังไปเลยดีกว่า เนาะก็เดี๋ยวจะไปเติมน้ำมันก่อนแล้วก็ ส่วน คณะแม่บ้านก็เดี๋ยว เสร็จแล้วก็จะโทรมาแล้วเดี๋ยวค่อยออกมารับ ก็ โอเคแค่นี้แหละ ได้ที่จอดแล้วเดี๋ยวจะไปดูหน่อยว่า จะพาเดินตลาดได้หรือเปล่าเนาะ ก็ ถ้าเขาออกมาก่อนก็เดินไม่ได้เนาะก็ เดี๋ยวไปดูกัน ดูทุกคน แป๊บเดียว เต็มท้ายรถ จะแวะกินข้าว ร้านญาติในตัวเมืองยะลาก่อนนะเดี๋ยวจะพาไปกินอาหารชนิดหนึ่งที่ มันมีกินเฉพาะ ทางนี้เนาะกรุงเทพไม่มีขายแน่นอน จะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงแถวบ้านเขาเรียกเท่าคั่วเท่าคั่ว ก็กินอิ่มกันแล้วเราจะไปต่อ สถานีจุดหมายต่อไปคือ วัดถ้ำ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาตามกันดู